มะเร็งพรากทุกอย่างไปจากชีวิตยกเว้น ความหวัง รู้หรือไม่ว่าการแพทย์แผนจีนอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเสริมพลังให้ผู้ป่วยมะเร็งสู้กับโรคร้ายได้อย่างแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคิดว่านี่เป็นยาวิเศษ เพราะเรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ คุณหมอธนกร ชานุวงศ์แพทย์แผนจีน ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ และเล่อคังคลินิก ได้ให้ความกระจ่างในงานเสวนา กินเป็นอยู่ดีสู้ภัยมะเร็ง ที่จัดโดยชมรมฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยมะเร็งว่าการดูแลผู้ป่วยมะเร็งตามศาสตร์แพทย์แผนจีนนั้น ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการรักษาเดี่ยวๆ แต่เป็นการบูรณาการอย่างลงตัวกับการแพทย์แผนปัจจุบันต่างหาก นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ทิ้งการรักษาแผนปัจจุบัน แต่เราใช้แพทย์แผนจีนมาช่วยเสริมทัพเพิ่มพลังให้ร่างกายสู้ได้ดีขึ้นลดผลข้างเคียงที่ทรมานและทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วแพทย์แผนจีนมองมะเร็งอย่างไร คุณหมอธนกรอธิบายว่าตามทัศนะของแพทย์แผนจีนมะเร็งไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีหลักฐานมาจากความไม่สมดุลสามประการในร่างกาย ซึ่งเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้มะเร็งก่อตัวและลุกลาม ภาวะพร่อง ลองนึกภาพว่าร่างกายเหมือนแบตเตอรี่ที่พลังงานเหลือน้อยนิด ทำให้ร่างกายอ่อนแอภูมิต้านทานต่ำป่วยง่ายหายยากนี่คือภาวะพร่องที่ทำให้เซลล์มะเร็งฉวยโอกาสได้ง่ายขึ้น ภาวะเลือดลมติดขัด เหมือนท่อน้ำในบ้านที่อุดตัน ทำให้การไหลเวียนของเลือด และพลังงาน ลมปราณ ไม่สะดวกอวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติขาดสารอาหารและเกิดของเสียสะสม ภาวะพิษสะสม ไม่ใช่แค่พิษจากเซลล์มะเร็งเองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผลข้างเคียง จากการรักษาเช่นเคมีบำบัด หรือรังสีที่อาจทำให้ร่างกายอ่อนแอลงไปอีก เมื่อทั้งสามปัจจัยนี้ทำงานร่วมกันมันจึงกลายเป็นพายุที่โหมกระหน่ำซ้ำเติมร่างกายทำให้มะเร็งเติบโตและแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ดังนั้นแนวทางของแพทย์แผนจีนจึงมุ่งเน้นไปที่การปรับสมดุล ให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงด้วยการใช้สมุนไพรจีนและการฝังเข็ม ซึ่งมีเป้าหมายหลักสามประการคือ บำรุงพลังชีวิต ชี่เซาชี่คือพลังงานพื้นฐานที่หล่อเลี้ยงร่างกายการบำรุงชี่จึงเหมือนการเติมน้ำมันให้เครื่องจักรทำให้ร่างกายมีกำลังวังชามากขึ้น ฟื้นฟูภูมิคุ้มกัน สร้างเกราะป้องกันให้ร่างกายแข็งแกร่ง สามารถต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้ ลดอาการไม่พึงประสงค์จากการรักษา ช่วยบรรเทาอาการต่างๆ เช่น อ่อนเพลียคลื่นไส้เบื่ออาหารปวดเมื่อยที่มักเกิดขึ้นระหว่างการรักษาแผนปัจจุบัน แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็นที่น่าสนใจ หลายคนอาจสงสัยว่าสมุนไพรจีน และการฝังเข็มจะช่วยอะไรได้จริงหรือ จุดเด่นของการแพทย์แผนจีนคือการปรับสมดุลร่างกายให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่การแพทย์แผนปัจจุบันอาจไม่ได้เน้นมากนักสมุนไพรจีนหลายชนิด ได้รับการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ใช่ครับ มีงานวิจัยรองรับจริงๆ ว่ามีฤทธิ์ในการยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งเสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยบำรุงร่างกายลดผลข้างเคียงต่างๆ เช่นอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้หรือเบื่ออาหาร ยกตัวอย่างเช่นมีงานวิจัยที่ศึกษาผลของ Astragalus membranaceus หวงฉี ซึ่งเป็นสมุนไพรจีน ที่ใช้กันมานานพบว่าสามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในผู้ป่วยมะเร็ง และลดผลข้างเคียงจากเคมีบำบัดได้ แต่ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงงานวิจัยหนึ่ง และควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพรทุกชนิด นอกจากนี้การฝังเข็มก็ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู ว่าช่วยบรรเทาอาการปวดเรื้อรังมือเท้าชานอน ไม่หลับภาวะเครียด และความวิตกกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งอาการเหล่านี้มักส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งอย่างมาก จากงานวิจัยสมัยใหม่ ทั้งในเอเชียและตะวันตกยังชี้ให้เห็นว่าการใช้สมุนไพรจีน และการฝังเข็มร่วมกับการรักษาหลักสามารถช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้รวดเร็วขึ้นระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้น และสุขภาพจิตแข็งแรงขึ้นทั้งหมดนี้ล้วนมีส่วนสำคัญในการลดความเสี่ยงของการกลับมาเป็นซ้ำของมะเร็ง ผู้ป่วยสามารถให้แพทย์แผนจีนเข้ามามีบทบาทในการดูแลได้ทุกระยะของการรักษา ก่อนและหลังผ่าตัด เน้นบำรุงพลังชีพและเลือดเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้พร้อมสำหรับการผ่าตัดและช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังผ่าตัด ระหว่างเคมีบำบัด ช่วยลดภาวะเลือดคั่งบรรเทาอาการคลื่นไส้เบื่ออาหารและเสริมภูมิคุ้มกัน ระหว่างฉายรังสี ใช้อาหารและสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสารน้ำบรรเทาภาวะปากแห้งคออักเสบ และลดผลกระทบต่ออวัยวะภายใน แต่ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด การแพทย์แผนจีนไม่ใช่ยาวิเศษ และไม่ใช่การรักษาหลักสำหรับมะเร็งสิ่งสำคัญคือผู้ป่วยควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แผนจีน ที่มีความเชี่ยวชาญและรับบริการในสถานพยาบาลที่น่าเชื่อถือ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุด การแพทย์แผนจีนจึงเหมาะที่จะใช้เป็นการแพทย์เสริมที่มีหลักฐานทางวิชาการรองรับว่าสามารถช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลดผลข้างเคียงจากการรักษาและเสริมพลังใจให้ต่อสู้กับโรคได้อย่างมีหวัง คำถามสำคัญคือ คุณคิดว่าการบูรณาการแพทย์แผนจีนเข้ากับการรักษาแผนปัจจุบันเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ป่วยมะเร็งหรือไม่ คุณมีประสบการณ์หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร เชิญร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เลยครับ